ดอกฟ้าเต้
ย่างมาปุ๊บเราเห็นแล้วโป้คือว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
ที่อกหมูไก่ มันจะตกเขีย
อืม แล้วอุ้ยน้ำเท้าน้ำเท้า
โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง
โอ้ทีเดียว
ลึกไปละทราบผมบ่ออกฟ้าหัวหน้า
เนี่ย
ข้าสิเจ้าทราบ
โอ้ตก ป้าดเป็นหญิงมันพรดิ นะ ว้า สวัสดีจ้าสวัสดีกับสาวต๊อกอิสานบ้านนาพี่น้อง มาจ้ามือในป่าแตก สวยงาม
พากันได้เห็ดอะไรอ่ะสองคนน่ะ มาอีกแล้ว
เห็ดผึ้ง
อ้าวเขาโทรมาเลย มาก็บอกมันเลย
อ๋อเห็ดละโงก
เฮ็ดละโงกบอกโอ้
เห็ดละโงกแดง
เออคุณน่ะ
เฉยเขาได้เห็ดละโงกแดงเฉย
โชค เห็ดละโงกแดง
เด้อได้เห็ดละโงกเลยเด้อ
นี่นี่ก็ห่างเอางานตายไปแค่ทีเดียว
ในโงกโงกเลยเด้อ เราได้ข่อยบรันได้เนมเรามาพอดีเราเห็น
ของไทยของมันเห็นแบบ
เราจะยกอยู่
กูน่ะ ห้าดอกโค
เปิดก่อนเปิดก่อน
อ่าจะไปหาน้ำนี่เด้อ
อืม
ห้าดอกหกดอกฟ้าเต้
ก็แล้วมาพุ่นเราย่างมาปุ๊บเราเห็นแล้วโป้คือว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
อ๋อ อย่าปากอย่าทิ้งเงียบเงียบ
เจ็ดดอกสายสายบุงแม่งามงาม
พี่น้องจ้า
เฮ็ดละโงกบุงน่ะ โอ้หางสะอ่อนย่างมาบ่ฮอด
เออ เราย่างมาน้อยเดียวหนึ่งว่าย่างตัดกันมาหะนะ คนที่หมาน
เอาเลยเอาเลยอ๋อ
เขาไม่หมาน
เปิดไว้ให้เป็นแฟนกันเด้ออืออืออือ เปิดให้เป็นแฟนก่อนจ้า ป้าพี่น้องจ้า
เราหมานว่ะไอ้ตอกว่ะอุ้ยหนีจากไอ้ตอกก่อน
โอ้ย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 
ฮะ เออเจ้าบอกแม่เราได้เห็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เห็ดเห็ดละงะ
เอาน้ำให้ในเด้อจ้า
หกเจ็ดสอง เออเราย่างข้ามมาน้อยเดียวนึงเหรอ
เอาแม่
มาหลายกูหลายคน แซวกันสาวตอกหมานคน จักหมานบ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย
โอ
ย่างไปตามป่าตามโคกเนี่ยแหละ
้
ทางกันย่างตามโคกตามดงเฮานี่ล่ะ นี่ โอ้ย บุญวาสนาหมาน้อย
<laughs> นี่ยังพอได้โตเป็นไข่ บ่เห็นเมื่อวานยังบ่โผล่
เมื่อวานยังบ่พ้นดินจ้าเมื่อวาน
อื
โอ้ย
ม ยังเป็นไข่
เจอแบบนี้ เจอแบบนี้จักหมูเนาะอีกจักหมูนึ่งสาวตกก็สิได้แกงจ้า เจอแบบนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อ เข้าป่าได้ก็ขอให้ได้แบบนี้เด้อจ้า ขอให้ได้แบบนี้ขอให้หมานแบบนี้เด้อจ้า เข้าป่าเข้าโคกก็ได้ ให้โชคดีให้มีหมาน
มากันป่าแตกอีกแล้ว
มาป่าแตกมื้อนี่เมื่อวานเนี่ยเพิ่นเห็นสาวต๊อกหันเอาเห็ดละโงกกลับบ้านเพิ่นบอกโอ้ยสาวต๊อกหางได้โพดโพเพิ่นพากันมาจ้ะตามไปซื้อฮอดเฮือนพี่น้องจ้ะ สาวต๊อกก็ขายให้แบ่งขายให้หั่นแหละ
ม่วนว่าเฮ็ดผล
อืม
มันบ่ขมแห้งเฮ็ดผลนี่หยัง
อืม จุ่มเดียว
ป้างามขนาดเอ้ยดูได้
เพิ่งลิ้นมาละหนู ที่นางให้ป้าเอามือหันแหละอันเดียวกัน
อืม เฮ็ดเผิงเขา หาเบิ่งเด้อ
ว่าปานที่ซื้อพัก
เขาพ่อเก่งเลย
เด้ดอกนี้อยู่นี่
สวยงาม
ที่ถามก็ถามได้ไป
ข้ามกันไปจ้า ดอกกำลังสวย สวยดีงาม พาตะกร้าลอยเมื่อกี้นี้ <laughs> ดินเลย
ลิ้นอึบเลย
ตรงตรงตรงกิ้งลงเลย
ดิ้งด้วยเสียงอึบอ้าววะ
อุ้มลงอย่างแหง
ไผนอ เดี๋ยวไปอ้าวแม่เจ้าของ
อยู่มาเป็นท่าเลยหงายท้องปังงาง มีหมออยู่บอกพี่น้อง
อ้าวคืออยู่หมู่เดียวอุ้ยน้ำเท้าน้ำเท้า
โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อืม <laughs> อืมเหยียบละ
ยังยังยังโอ้ยเต็มเต็ม
<laughs>
เห็นแดงแดงทางที่ เรียบร้อย
เขาจะเลาะไปทางไหนล่ะอ๋อเห็นละงูฮะ
เห็นละโงก
เออ
อืม
เห็นละโงกออกป้า
อืมหมานเสือตก
เหยียบละ
เยี่ยมเรียบร้อยป้า
เหยียบเรียบร้อยแล้วป้า
เห็นดอกพี่เด้
สองดอก
เห็นดอกแดงๆเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
อาเด้อเห็นละโงกเบน
<laughs>
สต๊อกเราได้เลยนี่
มาเนี่ย
ละโงกแดง
เห็นละโงกเหลือง
โงกเหลืองโงกแดง สองดอก
ได้สีสันแล้วบัดนี้ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า
แล้วหมู่เดียวกันกี้เอาอยู่เทิงอะจ้ะ
โอ้ยเมื่อกี้เอาอยู่เทิง เอาออกหมูพี่ออกหมูไป มันจะต้องเขี่ย
อืม
คอซักเลย
ยันไปแล้ว
พี่น้อง เขี่ยเขี่ยจ้า
นี่เขี่ยบ่หมดตัวนี่
สัญญาณตอบรับ
เขี่ยได้ไหม
เขี่ยแล้วไม่ให้ละงอกทีเดียว
ก็ออกหรือก็ได้ถ้าผมบ่ออกนี่ฟ้าหัวหน้า ข้าสิเจ้าเจ้าบ่อึดบ่อนออก
โอ้
ไม่กินกิน
อ๋อ นี่ก็เฮ็ดละโงกเลยครับ เราได้เป็นหมู่สองหมู่แล้วสต๊อก ไม่ยังคือบ่ออกอยู่แบบนี้
หาเขี่ยเบิ่งแม่
โอ้
ยันลงไปแบบนี้นะ
ก็บ่ได้แล้วมาออกไปทีมันก็บ่เห็นเลย
ออกได้ทุกที่ที่มีป่า <laughs> มีความชื้นโอ้ยได้หมูนี่
เฮ้ยได้หมูหนึ่ง
เอาไม่รู้
เอาเลยเอาเลย อืม
ป้าพอเก็บไปได้สามดอกแล้ว
มันเป็นยัง
อืมมาเลย
สองโอ้ย
อืม ได้สามดอกสี่ดอก
นางงอกเดือของป้างามเด้ของป้าใหญ่ ใหญ่อยู่
อยู่นี่นะ
ไข่ใหญ่เนาะ
อืมสี่ดอก
หมูมันเนี่ย
อืมนี่เลาะแคมไปทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เราไม่ได้มาด้วยเมื่อวานทาง
เมื่อวานนี้มาบ่ฮอด
อืม ได้สี่ดอกอืม
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
อืมสี่จ้ะ
ว้าวเดี๋ยวมีหมูแล้วมีกระพริบ
ว้าวดอก
ว้า เห็ด
ดอกใหญ่ขนาด
ว้าดอกสีสวยสดใส ดอกสีม่วง มันออกหมูด้วย เอ้าโอ้ เล่นบ่
แม่นบ่ บ่แม่น
หนักนะ ตา ตาลายเห็นเป็นเห็ด โอ้ พี่น้องจ๋า สองดอก เดี๋ยวมีหมูมีพวก
ยังได้ลองเขี่ยเบิ่ง
ลองบดไข่กันกันจ้ะ อืมหมาหมาหมา นี่จ้ะ แต่ก็สิว่าเอาถุงเท้าเพิ่นดอกมีแต่ขี้ทราย โอ้ยเพิ่นน่ะ อืมเตรียมแถมกัน โอ้ได้หลายแล้วเด้อนี่
เฮ็ดเพิ่ง
โอ้ยกำลัง พี่น้องจ้ะ อืมกำลังออก น้อยก็มี มากันหลายคนพี่น้องโอ้ยห้องกันเอิกอะเอิกอะ
มื้อนี้เราได้พอแกงกับบ่ได้เต็มตะกร้าแต่หมานเฮ็ดน้อย
แม่นจะเฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดหยังที่บ่เคยได้หาจริงจังแต่ก็ได้จริงจัง <coughs> หาสัญญาณก่อน ค่อยเขี่ยค่อยหาไปได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ด เราบ่ได้หาแบบปุ๊บปั๊บสิเก็บได้ไวๆเลยเด้อบ่ได้บ่มีได้แบบค่ะ บ่แม่นได้แบบค่ะ เห็นหมากอันนี้นึกว่าเฮ็ดอยู่เรื่อยเลยหลอกว่าเจ้าของอยู่เรื่อยนะ
โอ้
ตากล้องบ่ช่วยสาวต๊อกเลย
หกขนาด
พี่น้องเอ้ย
แนมบ่เห็นเนาะ
ตากล้องก็ได้
อืมดอกสวยขนาด
โอ้ ย สวยสดใส ไกลจริงๆไกลกันแล้ว
<laughs> ไกลจริงๆ
ไกลกันจริงๆละ ยังพอได้เก็บได้เล็ม ย่างทีหลังพระเจ้าก็ยังได้อยู่หมานคือเก่า ตะกร้าคนหมาน หมานเทื่อละดอกก็เอาได้เก็บก็เอา ย่างมาร้อยสองร้อยกิโลแล้วแต่ว่า
เออ
ขออนุญาตตา
เนาะ เนาะ มันจักดอกนี่
กลุ่มนี้จักดอก ป๊าด ป๊าดเป็นหญิงมันพรดิ นะ ว้าดคนน่ะคนน่ะ
เอ้ย
อืม
โธ่
ในหมู่นึงละ
ในหมู่นึงด้วยจ้ะนี่อ้อมอ้อมทาง
อืม อ้อมโซนไปแล้วเขาเจ้าป้าเฮาเลยได้บัตร เขาสิทิ้งได้ได้เฮาบัตร
<laughs>
ทิ่มเฮาไปแล้วกลุ่มนึงแล้ว
เดี๋ยวสิบ่เห็นเห็ดละ
โอ้ยบ่เห็นอันนี้แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้ยปีน
เครือเกาะเครือ
<laughs> ไป
บ่เห็นอันนี้แล้วเนาะขั้นเห็นก็ว่าเห็นแล้วเนาะอันนี้บ่เห็นสีเดียวกันเนาะ ย่างดูกันนะ บ่ดีต้นไม้
โอ้ ย ดอกนี่ จุ่มนี่ เห็น
อยู่ในเงาไม้เลยเนาะ
เห็นได้
เห็นเด้อเห็นเด้อทางหลังนี่เด้อ พี่น้องเอ้ยมากันหลายคู่หลายคนห้องเพื่อนกันแต่หน่อยเพื่อนสิว่าสาวต้องรักเอาเฮ็ด
น่ะ
เพื่อนอยู่ในเงาไม้นี่
โธ่
เพื่อนสิว่าสาวต้องรักเอาเฮ็ดผู้เดียวบ่ปากบ่ติ้งเพราะว่า บ่ได้รักเด้อจะหา
<laughs>
<laughs> หา
เห็นก็เอา
หาในป่าในดงนี่แหละตาไผดีก็ได้ตาไผบ่ดีก็หา
<laughs>
หาจนได้
พุ่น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  นี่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  นั่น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  อืม โอ้
อยู่ดอนนี่แหละเฮ็ดเฮ็ดเผิ่งหยังกะบ่รู้สาวต๊อกกะบ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะสาวต๊อกเรียกแต่เฮ็ดเผิ่งแดง ความเป็นชื่อของเพิ่นน่ะจักเฮ็ดเผิ่งหยังสาวต๊อกกะบ่รู้คือกัน โอ้ย สาวต๊อกย่างไปพูดเลย
วนไปวนมาก็เห็นเจ้า
ย่างไปเฮ็ดย่างไปเฮ็ด นี่ดูนี่ดู
โอ
ออก้
อยู่กลางซอกไม้เลย
ออก มันซอกง่ายดิ
อืม หาต่อ อ้อมๆทางนี้ยังเห็นอยู่เลย
นี่ไม่เห็นเลย จ้ะพี่น้องมาถึงบ้านแล้วมือนี้หัน ไปแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยมาเลย ไม่ได้ใช้เวลานานนี่
อืม
นี่เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง พูดนะ เอ้ยพูดนะเห็ดละโงกขาวกำลังจุ่มๆได้เจ็ดดอกเห็ดละโงกเหลืองสต๊อกก็ได้หมู่นึงนี่พี่น้องนี่ โอ้ยพูดนะ มาแน่เด้อมือนี้มานคักถือว่าเป็นอันหมานได้เห็ดละโงกก็ได้ไข่เด้อมือนี้ไม่ได้ได้แบบดอกบานเด้อ
<laughs> ดอกบานก็มีบ้าง
ดอกบานก็มีแต่ว่าหันได้แบบนี้มากกว่านี่เราต้องแกง
อือฮึ แกงเห็ดระโงกเมื่อวานที่เราหามาจ้ะ
แกงเลยแกง หามาเมื่อวานนี้ต้มแล้วแกงเลยจ้ะแซ่บได้นี่อันนี้ก็ได้หลายเด้อเห็ดเผิ่งเข่าเด้อพี่น้องบ่มีเห็ดเห็ดเผิ่งหวานอ่ะสาวต้องหาติดปากคำว่าเห็ดเผิ่งเข่าก็คือเห็ดเผิ่งหวานเด้อจ้ะนี่เห็ดเผิ่งหวานเบิดเลยเห็ดเผิ่งที่ว่าเห็ดเผิ่งอาหารนั้นสาวต้องก็สิแยกไปอีกชุดนึงเห็ดเผิ่งขม นี่ของเรากินข้าวมาจากเก็บเห็ดนะจ๊ะ เห็ดละโงก เห็ดละโงกที่สาวตอกหามาเมื่อวานในถ้วยหนึ่งพอดีพอดีทั้งน้ำทั้งตอน แซ่บ หอม ปีแรก ครั้งแรกของปีที่ได้กินแกงเห็ดละโงก จริงจัง ยำเนื้อมันก็กรุบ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  แซ่บจ้ะ แล้วนอกจากคลิปนี้
<laughs>
ข้ายำก่อนเลยจ้ะกินอยู่ก่อนมันจะติดคอ
กินอยู่
อันนั้นจากคลิปนี้สัตว์ต่อกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดหมละมานเห็ดละโงกไข่เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองได้สู่เห็ดบุญได้หลากหลายสี ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสัตว์ต่ออีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า